มือเพิ่นคืนเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับส่องบ่อนั้น
สบายดีท่านผู้ชม
บรรยากาศดีๆพี่น้องตามตรงไฮ่ตรงนาเนาะ
อืม
เขาเขียวเขียว
อันนี้ก็นาเฮาพี่น้องเอ้ย
น้ำเอานั่นเนาะ
เออ
บ่อนั่นพี่น้อง
ข้าวงามเนาะน้ำเอานั่น
เขางามพี่น้องเอ้ยนะปีนี้นะ เกี่ยวบ่ไหวนะพี่น้อง
เอาไว้บ่
เปิดเผยธุรกิจใหม่พี่น้องเอ้ย ที่บ่เคยนั่นมาก่อนเนาะ
คล้ายเขาแล้วเป็นเนาะ
นี่คือนาบ่อนั้นพี่น้องว่าหันบ่อนั้นกับจ้างเอาเนาะ บ่ได้อันนั้น
คล้ายเขา
โอ้หยอกเด้อพี่น้องไว้ถือสากันได้เว้า ตลกให้พี่น้องหัวอะไรพี่น้องเพราะว่า วันนั้นก็เครียดหลายพี่น้องในช่วงนี้
นี่ล่ะ เมียบ่ให้นอนนำ
บ่แม่นเครียดอื่นหรอกพี่น้องเอ้ย
คนติดตามรถ
เครียดเรื่องส่วนตัวแหละพี่น้อง
วิวก็ดี
ปัญหาหลายอย่างเลยแหละ
เมียอะไรนี้
ที่บอกไผบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่นพี่น้องเอ้ยมีอะไรนี่
อ๋อสั่นตอนขยะงาม
บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้น่ะก้มมาได้ครับ
เออผมมัน
เขาก็เริ่มสิพ่อเมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จักบ่มานอกสิพาไปใส่พี่น้องมึงนี่
สบายดีพี่น้อง
เขาสิพาไปใส่
ลงหวยพี่น้องเอ้ย ลงหวยลงห้องหาปลามาเลย เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลงห้วยเอาไอ้คงเห็นยังนั่นน่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศรวม
ไม่ตายได้คงเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศหากินปูกินปลาพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ห้วยเลยพี่น้องเอ้ย กำลังย่างลงห้วยพี่น้องเอ้ย ย่างลงห้วย หมอมันนอกจะเพิ่นสิพาไปไปไดแล้วพี่น้องมื้อนี้
หาปลาคือเก่าพี่น้อง
เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมมื้อนี้นะ
ลงคลองกับเมื่อยแล้ว ลงหวยบานเจ้าน้ำเต็มทางลงก็ หายากแล้ว
ไอ้สีนนท์ก็ลงมื้อนี้บ่ได้จักตัวเพิ่นว่า
เออบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้ วันนี้แหละคันเฮาบ่ไปกับเจ้าล่ะบ่ได้เนาะ
ประมาณน้ำเฮามัน
บ่มาน
เป็นน้ำ เฮานี่ประมาณน้ำเฮาบ่แม่นเฮาเฮาไปหรอกประมาณ
หักมือเราได้ปลาตองแต่แต่เฮาคือบ่ได้ไปนะมื้อนั้นก็
บาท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 สิได้ ประมาณน้ำเฮานี่
ไปหมดเกี่ยวเข่าก็บ่เห็นหน้ากันแหละพี่น้องเอ้ย แล้วเกี่ยวบ่แล้ว
ไปไทยประมาณนั้นบ่
แล้วเกี่ยวบ่นั้นก็จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย มีแผนการแล้วพี่น้องเอ้ย ยันบ่ได้ลงคลิปดอกบัดแล้วเกี่ยวเข่านี่ เพราะว่า สิได้ลาจากโลกโซเชียลไปจักเดือนหนึงพี่น้องเอ้ย
แปลงเกี่ยวข่าวสักบาท
เข้าป่าพุ่นแหล้ว เขามองมันบ่มีสัญญาณนะบอกสันเถาะ
ก็คือทำบ้านเมืองหลับแร่เนาะ
<laughs> บ่มีอีหลีเด้เข้าไปพุ่นนะ
อ๋อ
แปลว่าลิ้นยังบ่ได้เลยโทรก็เกือบบ่อยากได้หั้นนะ
อืม
หน้านะ
ฮะ
ที่หน้านะ
บ่พุ่นนั่นบ่อนเฮาไป เฮ็ดเวียกเฮ็ด เฮ็ดงานหั้นนะ
ในบ้านนะ
บ่อยู่แกงแฮดพุ่น
โอ้
แกงแฮดก็บ่แม่นอีกยับเข้าไปอีกหั้นนะ
อืม
ซั่นสิไปกรุงเทพมันก็ไปบ่ได้หั้นนะ
เห็นว่าการลง ติ๊กต็อก มาพาสปอร์ตนั้นสวรรค์มาถิ่มหมดเลย
อือ
ถิ่มกองอยู่ เดี๋ยวบอกไปไทยอีกแล้วนะ
เออ
ประมาณหลายร้อยละเป็นพัน
ก็บ่ว่าว่าสิบ่ไปเออโอ้ยสิตกคณะก็บ่ว่าว่าสิบ่อยากไปเนาะ
อยากได้อยู่บ่
อยากไปอยู่ของมาบ้านนอกเพิ่นน่ะบ่ไปเพราะว่าเพิ่นมีอาชีพอยู่แล้วนี่นะ
ยอมแล้วท่านบอกไปแหละเว้าไทยบ่เป็น
เออ เพิ่นมี ราชการอยู่เพิ่นเป็นหมอพี่น้องเอ้ย
เว้าไทยบ่เป็นก็เลยบ่ไปพี่น้อง ถ้าเว้าไทยเป็นน่ะไปแล้ว
อยู่ไทยคู่มือนี่เพิ่นเว้าลาวหลายเลยเด้
บ่
เฒ่าแก่เฮาก็เว้าลาวได้ตอนนั้นนะ
อ่า
เว้าลาวก็ได้ แบบว่าเฮาเว้าแบบธรรมชาติเฮานี่ก็ได้นะเพิ่นพังเข้าใจนะ
เข้าใจเลยมัน
เออ แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็เว้าไทย เฮาไปเว้าลาวใส่เพิ่น
อืม
ก็ได้นะ ส่วนหลายเฮาก็เว้าภาษาเฮาเองนี่แหละ เพราะว่าเฮาคุ้นเคยเด้อ
เข้าใจกันคือเก่า
เออเข้าใจกันคือเก่า โอเคเพิ่นก็ ใจดีพี่น้องอะอยู่หั่นนะ เพิ่นเห็นนอนเว้นเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่ให้
เป็นนั่นเล่นนะ
<laughs> บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาหดห่วยพี่น้อง
หอนห่วยได้พี่น้องเอ้ย หอนหมองแล้วเด้อ
หดห่วยนะ
เอาไปหาอะไรพี่น้อง
บรรยากาศพี่น้อง ลงมาสามหนุ่มพี่น้องเอ้ยก็ไม่คง แล้วก็เฮาเฮาบ้านนอก สามหนุ่ม สามหนุ่มแต่บ่แม่นสามสหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นอ้ายเนาะเฮาบ่แม่น สิไปเว้าว่าหมู่ก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ปันเงินกันละสามสหายก็ได้
อืม
มันผู้สาวผู้สาวก็
เดี๋ยว รอลุ้นกันตอนต่อไป มองเลยพี่น้องใหญ่มองอีกแล้ว นี่มองไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ตัวนึงกินนี่นะ
เอาแม่น
หมอบ้านนอกสิกลางอีกพี่น้องเอ้ยกลางไม่อีกวะ
เด่น ยังเอามา
มาลุ้นกันพี่น้อง
เห็นแต่ใบตองเลยบ่
มีเจลี
มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
เห็นแต่ใบตอง
แบบนี้วิธีไล่มองนี่เนาะ ไล่แป๊บนึงละยังเนาะ
คือ คือมาแป๊ดเตะมีแต่ใบตองมัน ปลาคือบ่เห็น บ่มีปลาในหัวได้ขนาดนี้
มันสิทันได้เข้าไว้บ่
มันเท่าไรมันก็แลนดิ
เออ
อะไรมันก็แลนมันก็ต้อง
เออ บ่มีร้านเนาะ ร้านไล่ปลาซิวเนาะ
เออ
เจ้าก็สิถือ
ไม่เห็นเป็นไรอยู่ ภาย
เอาไปกลางคืออาจารย์บุญอยู่เนาะอยู่อยู่คลอง
เออ
ไอ้แพ้ไปตอกซ้ำ
เออ โอ้ยนี่สิเลย
เด้เด้เด้
เอ้าพี่น้องว้าย
ว้านี่พี่น้อง
เออมานำมาบ้านเนาะมาได้พี่น้อง
มาเลยมาเลย
ปากขาวพี่น้อง
อ้าวลืมเอาเกาะมาบอก
เบิ้งถ่ายรูปก่อน
นี่เอากระสอบ
ถ่ายรูป
ใส่กระสอบก็ได้
อันนี้เขาเอิ้นประมาณพี่น้อง
เออ
<laughs> ใส่กระต้องก็ได้
ใส่กระสอบได้
อ่ะกระต้องก็ได้ อ่ะ
นะฮะเอาก็ได้มันทั้งคู่ก็ซับ
ก็ได้ เอฟซี คนหนึ่งพี่น้องลงมา <laughs> เอฟ ซี คนหนึ่ง โบแมนเฮา เอฟ ซี มาเทียบใส่ปลาได้พี่น้อง โอ้ยอกได้หวยให้ได้เนาะ
ตามมันไปทางโต่งเขาเจ้าคนปลาเป็นวังแต่มันอยู่
อืม คิดว่า เออ
บาละโตมันก็บอกว่าดีเนาะ
อืม นะเห็นอยู่ได้ยุ่งยุ่งอยู่ กลางบนเก้าวะ
แต่ง่ายมองไปเรื่อย
เออใหญ่มองพี่น้องพี่น้อง
ปลามีเท่านี้บ่หรือมันเท่าไหร่แล้วบ่แลน
เออ
นกเบิดวางมีตัวเดียวนะ
เป็นน้ำเฮากายขึ้นบ่จักกินนี่
ปลามีตัวเดียวบ่
บ่ว่าบางนี่สิมีตัวเดียวพี่น้องเป็นไปบ่ได้ดอก
วางละโต
มันโต
ปลาขาวน่ะตอนหน้าเจ้าเอา
เรียนแล้วแล้ว
ได้ทำงานเลย
เอาไหมน่ะปลาขาว บ่ได้ปะ
บ่
เออ ออกมานอกกำลังกลางมองพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไล่ไปทางใดพี่น้อง
ไล่มั่วเท่านี้แหละ
เพิ่นสิไล่ทางใต้หรือเพิ่นสิพาไล่ทางเหนือก็บ่ฮู้
ไล่มากก็ได้ไล่ขึ้นมาไล่มากก็ได้
ตอนนี้เราก็ย่างน้ำ เป็นพยานนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เห็นบ่นั้นลงคลิปแปลว่าโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเอ้ย
เรื่องมันนั่นตกน้ำตี
บ่ บ่มานอกเพิ่นกลางมองเป็นพี่น้อง บ่นั้นก็บ่เป็นพี่น้องพี่น้องให้บ้านแฮก็บ่เป็น
พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
แต่เก่าบ่นั้นก็บ่ได้ ยุ่งกับเรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่พ่อ
นั่นทางกลางมองนะพอได้อยู่
คันแฮก็มีแต่พ่อตึกพี่น้องเอ้ยบางหันน่ะ
มันหาเงินเราบ่เป็น
บ่แม่นบ่นั้นสนุกเด้พี่น้อง เวียกงานน่ะเฮ็ดได้อยู่เนาะแต่ว่าตึกแฮไล่มองนี่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
หกเป็นบ่
ใส่เบ็ดกบเบ็ดก้างก็เป็นอยู่ดอก
ทำไรมองก็อยากไร
บ่แม่นว่าสนุกดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ บ่แม่นลูกเศรษฐี <laughs> ลูกสาวไร่ชาวนาตาดำๆนี่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
เราเลือกมาแดง
อยากไปวัด
เออแบบนี้วิธีกลางมองเนาะ เอาเลยได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้ ตอนนั้นเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย
ให้มันถูกตรงที่ปลาขาวลาย
โอ้ ขอให้โชคให้มันก็แล้วกันสินะ
เข้าประมาณ ไอ้เชี่ยเถื่อนแล้ว
เออ มานอยู่ดอกพี่น้องมากับมาบ้านนอกนะซาแต่เก่าวะ ซาแต่เก่าสมาน
สิบบาทเพิ่มพัดโตขนาดเนาะ แม่
ว่าง
ฮะ
ว่างว่าง
แม่ที่ของงานวางย่างเขาจะอิ่มอยู่แล้ว
น้ำก็เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นวังเด้ โอ้ไอ้ของขึ้นพุ่นเลยพี่น้อง
อืมเอามาข้างล่างนี่มีบางเทื่อมันตรงนี้
ฝ่าพลจิมาแล้วพี่น้องอึมห่ำอึมห่ำมาแล้ว พี่น้องบ้านนี้ โศกโศกมันมันพี่น้องเอ้ยพวกนี้
เสือกมันมันพี่น้องปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกไง
อีกหนึ่งกำลังใจพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปนี่แล้วพวกนี้นะ
หมานพี่น้องหมาน
<laughs> กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกันเลย ป๋าพี่น้องเอ้ย
หาปลาอยู่ห้วยพี่น้อง
หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย ดินดงอยู่ปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุกอย่างปลาก็จะหายเราได้นี่พี่น้อง
วังใหญ่ เห็นปลาอยู่ได้ตอนนั้นเต้นกินนี่กายมอง
บ่มันเต้นออกแต่มองไปจ้ะเนาะ
บ่มเลย
ปลาตัวพี่น้อง พี่สังบานี่นะ
ปลาดุกไงเหมือนปลากดปลากด
ปลาดุกหรือปลากด ปลากดพี่น้องเอ้ยปลา ขึ้นชื่อแม่น้ำโขงพวกแหละพี่น้องเอ้ย ยิ้มไปเปื่อยพี่น้องไอ้คงก็ได้
ดีใจพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดีใจเนาะมาตอนค่ำเนาะ
มันเป็นคำคำ
ว่าสิบ่ได้เลยแหละเนาะมากะได้อยู่นี่แหละ
เพื่อสิบ่ได้
ว่าสิประมาณบ่
อ่า ว่าสิบ่มาน คำตอนนั้นก็บ่ได้เด้เนาะ
บ่เห็นตอนน่ะ
เฮาก็ยังได้มาลุ้นกันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย ยังบ่จบบ่สิ้นเท่านี้ดอกพี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่
ยามกับพัฒนาหมดซ้ำ
ยังบ่ทันได้เบิดซ้ำ หาก็ได้อยู่ประมาณสองศพพี่น้องเอ้ยอันงวดนี้นะ เอาเราลุ้นกันตอนต่อไปอีกเราลุ้นกันอีก แน่พี่น้องเอ้ยถืออีกแล้ว ว่าสิบ่ถือพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นนั่น
บัตรสุดท้ายแล้วเนาะ
ขั้นสุดท้ายบัตรสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายก็ยังแบบว่า มีกำลังใจให้กันอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยปูปลาก็ได้ พอได้เขามีกำลังใจกลางต่อไปนะเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
อย่างปักหมัดหัว
คันบ่ได้เขาก็สิท้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยากกลางแล้ว มองมานอกก็ได้
เมื่อยเลยเนาะ
อืม เทละโตก็เอาพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันถือคือตัวก็โอเค
เออ หาปูหาปลากินวันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ลุกมือ ลุกมือแล้ว
อยู่บ้านนอกบ้านนาเขา
หาอึดสำเนาะ
อืม
เออใส่กระสอบเลยพี่น้อง
อ่ะใส่กระสอบพี่น้องจักได้จักโตเลยเนาะ
สิเต็มกระสอบแล้วล่ะ
อืม
พอกินก็เอามาอีกช่องหนึ่งพอดีอัน
เออ
มองละชั่วโมง
ช่วงแดด
ตาถึกละ
ช่วงแดดยังลงมาอีกเนาะแบบ
เออขั้นแดดๆอีกจังแบบมันคนอยากตกเฮิงนะ
เออ ยามแรกนี่แห้งถึกเพราะว่า
เออขนำขาดว่างบ่ลายไปหากันบ่ได้เด้
เออน้ำขัดวัง ปลาปลาอยู่บ้านนี่ก็พอมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ้านหยังก็บ้านหนองแต้
มาน้องแต้พี่น้อง
เออ
น้องแก้ม
ยุ่งกับไรพี่น้องเอ้ย
หนองแต้ อืมยังก็ลายอยู่ห้วยปะนี่แหละ
นี่ห่วยไปไป ว่างไม่ต่ออีก
เออวางไม่ต่อพี่น้องเอ้ยรุ่นกันต่ออีก ถืออีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วปลาขาว
แล้วก็ ไปน้ำสิดินตามดินสูงด้วยนะ
ฝนตกพี่น้องไอ้บ้านนี่ฝนตก นี่พี่น้องเอาเข้าไปเลย
อืม
เอาเข้ากระเป๋าอีกแล้วพี่น้องไอ้
ใส่กระสอบหนึ่งเลย
อ่ะ ก็ได้สอบหนึ่ง เพราะว่าวังนี่มันเป็นวังใหญ่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นกันลงหวย
เพราะนั้นก็สิระวังโตหน่อยนึงเนาะพี่น้องเพราะว่า
ไปจบเกม
ถืออุปกรณ์มาพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์นี่แหละ <laughs> รักษา เราบ่ได้ห่วงหยังดอกพี่น้องไอ้ตอนนี้นะห่วงโทรศัพท์ เพราะว่าถ้าขาดโทรศัพท์ไปแล้ว <laughs> สิถ่ายคลิปบ่ได้นะ
ไปสุดท้ายง่วงง่วงเขาไปขนาดตายหมดเลย
อ่าแม่ หมอบ้านนอกแม่นอยู่เพิ่นผู้มีงัว <laughs> หมอนั้นบ่มีงัวนี่มันตกน้ำมาเสียวยังซื้อบาดนี้
ตายหมดแล้ว
สิได้ยืมเงินผู้ยืมเงินผู้ขายงัวนี่แล้วซื้อก่อน <laughs>
เป็นง่วงบ่
อ่ะ
ว่างหน่อยทำอะไรเด็กก็ไปข่าวเป็นซิป
เออ
เออคิดว่าสิได้หลายเด้เพราะมันว่าไงเด้
แต่พวกผมก็อยู่อันโตผมว่า
หมอ หมอนมาท่อเนาะ
เออ
น่าจะหลุดๆอยู่
บ่ได้เลยบ่นี่ โอเคเนาะพี่น้อง มาเฮานี่ก็เสียหลายเด้อพี่น้องแบตบ่นั้นก็ยัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้คง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย น่ะหมอมันนอกเพิ่นกำลังใส่อยู่พี่น้องเอ้ย ลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี